มากลัวคนที่ติดอิทธิพล กลุ่มตุ้งชนเอาใจโจรแล้วนี่มาโดนปัญหา ลูกจะต้องแต่งงานกับเดือน เสด็จพ่อไปมั่นหมายผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้ไม่เคยปรึกษาหารือกันเพราะทำอะไรลงไปผมไม่ต้องการจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ลูกไม่แต่งนะทูลกระหม่อมคืนมันสิจะคืนมันได้ไงเราเป็นกษัตริย์พูดแล้วไม่คืนคำแต่ผมไม่แต่งลูกต้องแต่ง ผมเกลียด พ่อของเธอนะคือว่านายธนากรเมื่อก่อนเป็นใหญ่เป็นคนชั่วช่อราชบังหลวงช่อหลวงบังราชบังโกกินสายเลือดชั่วชั่วไปเยี่ยกันไปพัวพันบอกว่าลูกต้องแต่งผมไม่แต่งกับเสด็จพ่อกราบถวายบังคมลาไปเจ้าค่ะ ไปแล้วเย็ดแม่ บอกน้องมันแต่งงานมันไม่แต่งไม่ดูสิลูกกูมันไม่ฟังพ่อไอ้ปูนกูอยากตาย กูอยากไปลงนรกนรกอยู่ไหนว้า เออไปจะยมบาบานมารับแล้ว แต่ว่าจะไปนรกมารับแล้วไป บ้าโย แล้วในว่ากษัตริย์พูดแล้วไม่คืนคำ เอ้ยมาวัดหลวงพ่อเณรกูหลงไปออกประตูน้ำ ถามมอเตอร์ไซค์ว่ามาส่งที่นี่เอาเท่าไหร่เทแท็กซี่รถมันติดมอเตอร์ไซค์บอกว่าสามร้อยเสียหกร้อยทำไมใครที่เหมามาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนต้องเหมาอีกคันหนึ่งนำทางมา จะกลับนรกวันไหนยมพบาลอ๋อรอดูคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ก่อน ได้ข่าวว่าศิลปินมากันเยอะ ชอบศิลปินค่ายแกรมมี่โอ้เต้นชักชาชอบ เพลงนี้มันเป็นเพลงอะไร เพลงเย็ดแม่มัน ยมป่าบาทลงเล็กเก้เป็น ไอ้ปูนครับไปป้าดวงเดินหลวงนายธนาครมาอยู่ในวังบอกวันนี้คำสั่งพ่อตาทำไมทูลกระหม่อมต้องการลูกชายก็เราใกล้ชิดกับดวงเดือนความใกล้ชิดเกิดขึ้นจะดีตามมาวันวิวาห์จะต้องเร็วขึ้น ลูกไม่แต่งงานนี่จะไปบังคับจิตใจถึงไหนไปป้าไม้ปูนแม่เอ้ยพ้นกันลงเม็ด ไปไปสักเดียวอะครับเออเดี๋ยวไปต่อเช้าไม่ได้พ้นต่างตาตกเดี๋ยวไอ้ยาเดี๋ยว เจ้าเมืองใจไอ้ยา ความนั้นขึ้นแล้ว ว่าลูกเรียนตามกูอยู่มีกูตามพอใจเป็นเรื่องใหญ่โบราณว่าอย่าลืมลบ ทูบังคับกลุ่มนักจักรพงศ์มาตุรงเข้าใจรู้ ว่าด้วยผู้ปันวันสมรส ว่าไกลเข้ามาแล้วนะลุย แม่พากิจนัก วันสำหรับใครเข้ามาแม่พากิจนักลูกไม่รักทนตุ่มบอกว่าไม่สุขสัน รุ่มประไตยไม่มีจืนทุกคืนวันจะตั้งราชันเอกม วงนาริน เอียดนุ้ยจะตั้งราชันเอกมวงนาริน
ทำให้เรามาเจอกัน ในความเลื่อนลอยฉันก็รู้เธอนั้นเปล่าเปลี่ยว ท่ามกลางแสงสีโทษคนดี เธอนี้แฟนมาเที่ยว เศร้าเที่ยว คนเดียวเธอเหงาอย่างนี้ทุกคืน ในความใกล้ชิดทำให้เรานั้นคิดไปไกล ในความอ่อนไหวสองหัวใจและไม่อาจฝืน เธอมีแฟนแล้วรู้กันดี แต่ใจก็ไม่ขัดขืน ชั่วข้ามคืนเราก็ฟื้นราคะไม่ได้ เมื่อดอกรักแบ่งบานอยู่บนต้นงิ้ว หัวใจลงลอยละลิ้วตามต้นงิ้วที่ทำน้ำใจ เมื่อรู้ว่าผิด แต่ก็คิดจะขอปีนป่ายบาปกรรมยังวนเวียนได้ จะต้องชดใช้ สักวัน